ได้เวลาปรุงกันแล้วครับ เรามีผง โซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลิน คลอโรฟิลที่ละลายในน้ำไม่ทำลายตับ ล้างพิษออกจากตับ ล้างเลือด เลือดของเรา เลือดของพืชเหมือนกันแลกกันได้เราจะเติมเลือดพืชเข้าสู่เลือดของเราด้วยโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลิน เรามีอินูลิน ไฟเบอร์ ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ ไม่ดูดซึมไม่ย่อย ต้องเอาวิตามินซีมาย่อย เมื่อกินเข้าไปแล้วไปย่อยที่ลำไส้ใหญ่ เป็นอาหารที่ดีของแลคโตแบซิลัสและบิฟิโดแบคทีเรียมลำไส้ใหญ่สะอาดเรามีสามอย่างโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลิน อินูลิน วิตามินซี เราจะปรุงแล้วนะครับ ง่ายๆครับ เรามาเทเข้าไป นี่ไงครับ อัตราส่วนเดี๋ยวดูตามซองนะครับ เมื่อออกมาอ่ะใส่โซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลแล้วใส่ อินูลิน ใส่วิตามินซีเข้าไป สามอย่างจำง่ายครับโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลินอินูลินวิตามินซีแล้วก็คน คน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  ของจริงนั้นเราบดกันเรียบร้อยแล้วออกมาเป็นซอง sachet แบบนี้ เป็นซอง sachet แบบนี้ครับผม นะฮะ คน คนเสร็จแล้วยังไงก็ดื่ม ง่ายๆอย่างนี้แหละครับ คนเสร็จ เห็นไหมครับ คนเสร็จแล้วเทดื่ม แก้ว นะครับพอได้ที่ เขียวเข้มเห็นสีเขียวเข้มแล้วยังครับ สีเขียวเข้มของคอโลเด ซึ่งประกอบด้วยโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลิน อินูลินและวิตามินซีดื่มเป็นประจำครับ รสชาติของ ผัก สีเขียว ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันบูด ฉะนั้น ชงเสร็จแล้วดื่มทันที อยากเก็บไว้เพราะไม่มีสารกันบูด ดื่มเป็นประจำได้อะไรครับ หนึ่ง แน่นอนครับ ลำไส้ใหญ่สะอาด ผนังลำไส้ใหญ่จะถูกล้างจนสะอาด สอง จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสบิฟิโดแบคทีเรียมเจริญเติบโตมากมายหมักอุจจาระได้อุจจาระที่ถูกหมักโดยสมบูรณ์แล้วมีการขับถ่ายที่สมบูรณ์ขับถ่าย เหมือนล้างลำไส้ใหญ่ออกป้องกันริดสีดวงทวารป้องกันลำไส้ใหญ่อักเสบป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ สาม สารที่เกิดจากการหมักอุจจาระที่สมบูรณ์คือสารพรอสตาแกลนดิน อี วัน และ อี ทรี อี วัน และ อี ทรี ไม่ใช่ อี ทู อี ทู เป็นพรอสตาแกลนดินอันตรายพรอสตาแกลนดิน อี วัน และ อี ทรี เข้าสู่ระบบเลือดผมแล้ว เลือดผมได้รับสารมหัศจรรย์พรอสตาแกลนดิน อี วัน เป็นสารเพิ่มภูมิต้านทานป้องกันมะเร็ง ฆ่าเชื้อเพิ่มภูมิต้านทานทำให้เม็ดเลือดขาวมีประสิทธิภาพ ส่วนพรอสตาแกลนดิน อี ทรี ป้องกันการแข็งตัวของเกล็ดเลือดการอุดตันของหลอดเลือดนั่นเอง งั้นเลือดผมไหลเวียนดีในขณะเดียวกัน ผมได้อะไรครับ ขณะเดียวกันผมได้คลอโรฟิล ผมได้คลอโรฟิลเข้าสู่ระบบเลือดผม เม็ดเลือดแดงผม จะกระจายตัวออกจากกันปกติแล้วเม็ดเลือดแดงที่กระจายตัวออกจากกันเรานำเลือดมาขยายสักพันเท่าเนี่ย เราจะได้เม็ดเลือดแดงเนี่ยที่กระจายตัวออกจากกันเป็นอิสระเพื่อจะนำออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายเนี่ย ขอโทษครับ นั่นคือเลือดของเด็กแรกเกิด แต่เด็กที่ไม่ใช่แรกเกิดอย่างเราเกิดมานานแล้วเนี่ยเลือดมันไม่ค่อยกระจายตัวหรอกครับ มันเหงามันชอบอยู่กันเป็นคู่เม็ดเลือดแดงเกาะเป็นคู่เกาะกันเป็นสี่ตัวเกาะกันเป็นสิบตัวเกาะกันเป็นรถไฟเลย แสดงว่าพื้นที่ที่นำออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายหายไปจากจำนวนที่มันเกาะกัน เม็ดเลือดแดงเกาะกันสองตัวออกซิเจนหายไป ครึ่งหนึ่ง เม็ดเลือดแดงเกาะกันสี่ตัวออกซิเจนหายไปหนึ่งส่วนสี่แล้วสามส่วนสี่แล้ว ออกซิเจนออกซิเจนหายไปตามจำนวนเม็ดเลือดแดงที่เกาะกันเม็ดเลือดแดงติดกันสิบตัวออกซิเจนหายไปสิบเท่าแล้ว ฉะนั้นคนที่เม็ดเลือดแดงเกาะกันแล้วเลือดข้นเนี่ยร่างกายต้องอ่อนเพลียแน่นอนแขนขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงโลหิตจาง เลือดไม่กระจายตัวเลยไม่มีการสร้างเม็ดเลือดใหม่เลย หนำซ้ำเวลาเม็ดเลือดขาวจะกินเชื้อโรคมองเห็นเชื้อโรคอยู่ข้างหน้าจะวิ่งไปกินเนี่ยวิ่งชนเม็ดเลือดแดงตายหมด นี่คือปัญหาก็แปลว่าอะไรครับเกิดการติดเชื้อในระบบเลือด ระบบเลือดจะมีเชื้อโรคเต็มไปหมดเลยมีกลิ่นปากมีกลิ่นลมหายใจที่เหม็นกลิ่นตัวที่เหม็น นี่คือปัญหาใหญ่ของ คนที่อยู่ในสังคมซึ่งเราจะต้อง พบปะผู้คนถ้าร่างกายเรามีกลิ่นเหม็นแล้วเราจะไปเจอใครได้อย่างไร แต่ คลอโรฟิลเมื่อเข้าสู่ระบบเลือดของเราแล้วมันช่วยกระจายเม็ดเลือดแดงออกจากกัน เพราะฉะนั้นถ้านำเลือดผมไปขยายสิบเท่าแล้วดูเม็ดเลือดแดงหลังจากผมดื่มคลอโรเดย์เป็นประจำเนี่ยเม็ดเลือดแดงผมก็จะกระจายตัวเป็นอิสระ สามารถนำพาออกซิเจนไปเลี้ยงระบบต่างๆของร่างกายได้ไล่ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ดูนะครับหนึ่งเม็ดเลือดแดงกระจายตัวสองนำออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายได้สามโลหิตไม่จางเลือดไม่จางสี่เม็ดเลือดขาวกินเชื้อโรคได้ดีไม่ติดเชื้อห้ากลิ่นปากไม่มีลมหายใจสะอาดกลิ่นตัวไม่มี หก ไม่ติดเชื้อราไม่ติดแบคทีเรีย ไม่มีการติดเชื้อใดๆเลย ฉะนั้นนะครับนี่คือประโยชน์ของการดื่มคลอโรเดย์เป็นประจำย้อนกลับไปดูตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ผมไม่ร่วง แน่นอนครับก็มีเลือดไปเลี้ยงเส้นผมไง สมองอัลไซเมอร์เกิดช้า โรคความจำเสื่อมเกิดช้าเพราะมีเม็ดเลือดแดงไปเลี้ยงสมองมีเลือดไปเลี้ยงสมองมีอาหารไปเลี้ยงสมองในรูปของคลอโรฟิล ไม่มีการติดเชื้อในสมองเยื่อหุ้มสมองไม่อักเสบ สามดวงตาไม่เป็นต้อเนื้อไม่เป็นต้อลมไม่เป็นต้อกระจกไม่เป็นต้อหิน เซลล์ของเยื่อบุตาแข็งแรงดีมากจากการที่มีเลือดไปเลี้ยง สังเกตนะครับผู้ป่วยเบาหวานเอ่ยผู้ป่วยความดันโลหิตสูงเอ่ยความเสี่ยงจากการตาบอดเฉียบพลันจาก retinopathy ในเบาหวาน จากกลอโคม่าในผู้ป่วยความดันโลหิตสูง แปลไทยครับ จากตาอักเสบเฉียบพลันแล้วตาบอดในผู้ป่วยเบาหวานหรือจากการเป็นต้อหินเฉียบพลันแล้วตาบอดเฉียบพลันในผู้ป่วยความดันโลหิตสูงความเสี่ยงที่จะเกิดยากมากถ้ามีคลอโรฟิลเข้าไปในร่างกายเรา นี่คือตามาที่จมูกไซนัสไม่อักเสบโพรงจมูกหายใจสะอาด ช่องปาก แปรงฟันสะอาดแล้วยัง ที่ขูดลิ้นขูดลิ้นแล้วยังใช้ dental floss แล้วยังยังมีกลิ่นอยู่เลยคออักเสบเมื่อได้รับคลอโรฟิลเป็นประจำทอนซิลไม่อักเสบ ไม่เพราะมีการฆ่าเชื้อตลอดเวลาอ่าหลังจาก แปรงฟันสะอาดแล้ว dental floss แล้วขูดลิ้นแล้วพอดื่มนะครับดื่มคลอโรเดย์เข้าไปกั้ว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 ซะหน่อยกลืนเข้าไปฆ่าเชื้อ localize ในปากให้เรียบร้อยเลย จากปากเสร็จมาคอจากคอเสร็จมา ปอดปอดท่านจะสะอาดแล้วจะเป็นถุงลมโป่งพองได้อย่างไรในเมื่อ มีการนำออกซิเจนเข้าไปสู่เม็ดเลือดได้ดีเพราะเม็ดเลือดเยอะมากเลือดแดงเยอะแล้วเมื่อปอดไม่ขาดเลือดโอกาสจะเกิดน้ำท่วมปอดก็ไม่มี จากปอดมาหัวใจหัวใจแข็งแรงเพราะมีเลือดไปเลี้ยงคลอโรฟิลเข้าไปเลี้ยง เลือดจากคลอโรฟิลไปเลี้ยง จากหัวใจมา ทางเดินอาหารตลอดทางอย่าลืมนะครับว่าเรากินอะไรเข้าไปสารพัดอย่าง กินศพเข้าไปเยอะครับกินเนื้อสัตว์เข้าไปเยอะครับ กินไก่กินเป็ดกินเนื้อกินหมู เรากินซากศพเข้าไปเยอะเราเคยล้างทำความสะอาดทางเดินที่มันผ่านไปไหม ตั้งแต่หลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กยันลำไส้ใหญ่ไม่เคยล้างเลย แต่เราได้คลอโรฟิลเข้าไปล้างทำความสะอาดมันอย่างน้อยก็ทำให้ทางเดินอาหารเราสะอาด แล้วเชื่อไหมครับว่าคนที่กินคลอโรฟิลเป็นประจำเนี่ย การผายลม แทบไม่มีเลย กลิ่นก็ไม่แรงหรือแทบไม่มีกลิ่นเลย ไม่เชื่อก็ลองเทียบกับคนที่กินคลอโรฟิลเป็นประจำกับคนที่กินเนื้อเป็นประจำสิครับกินแตกต่างกันชนิด นั่นก็คือต้องลุกหนีแล้วครับเหมือนส้วมแตกเลย มากระเพาะแล้วมาลำไส้ใหญ่แล้วตับอีกแล้วครับ ตับสำคัญที่สุด ถ้าตับไม่มีเลือดไปเลี้ยงมีแต่ไขมันพอกตับมีไวรัสตับอักเสบมะเร็งตับตับแข็งมีแต่แอลกอฮอล์ไปเลี้ยงระหว่างคนที่ดื่มแอลกอฮอล์กับคนที่ดื่มคลอโลเดย์ ใครจะแข็งแรงกว่ากันคิดเอาเอง ตับแข็งแรงไม่ใช่ตับแข็งนะครับฟังดีๆตับแข็งแรง และที่สำคัญที่สุดเลย เลือดสกปรกต้องผ่านไตใช่ไหม เลือดของคนที่กินเค็มกินผงชูรสกินน้ำอัดลมมีความเสี่ยงที่มันไตทำงานหนักเมื่อไตถึงจุดหนึ่งมันยอมแพ้ ไตวาย เลือดสกปรกผ่านเข้าไตออกมาก็ยังเป็นเลือดสกปรกเหมือนเดิมฉี่ไม่มีเลย ผิดกันกับผู้ที่ดื่มคลอโลเดย์เป็นประจำ ทำให้เลือดไม่สกปรกนักไตไม่ต้องทำงานหนัก เมื่อไตไม่ทำงานหนักถนอมไต ขับออกมาเป็นปัสสาวะก็จริงได้เลือดสะอาดวนกลับไปเลี้ยงเหมือนเดิมเลี้ยงสมองเลี้ยงดวงตาเลี้ยงหลอดลมเลี้ยงปอดเลี้ยงตับไตกลับไปเหมือนเดิมเลี้ยงหัวใจเหมือนเดิมครับ แขนขาไม่อ่อนเพลียมีเรี่ยวมีแรงนิ้วไม่ชาขาไม่ชาสำหรับผู้ที่ไม่ได้กินผักออร์แกนิก ไม่มีโอกาสได้ดื่ม น้ำผลไม้ไม่มีโอกาสได้กินวิตามินซี ง่ายๆครับคอลลาเดย์วันละซอง วันละสองซองวันละสามซองวันละสี่ซอง ขึ้นกับว่าคุณต้องการผลจากการที่ผมเรียนไปตอนต้นแค่ไหน ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า คำตอบอยู่ที่ตัวท่าน ส่วนผมดื่มแน่นอน แล้วพบกัน เมื่อคุณต้องการคำตอบในเรื่องอื่นๆในรายการครัวอาหารเสริมสุขภาพโดยอาจารย์นิติ สวัสดีครับ